รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เอามันลง
ว้าวมาแล้วกับข้าว
โยสวัสดีครับ มาพบกับผมช่องจิ๊กโก๋ฟิซชิ่งครับวันนี้มาพบกันช่วง ยามเย็นครับ ตอนนี้6 โมงกว่าแล้วครับที่บ้านสวนต้นหมากครับ วันนี้ผมก็มากับน้องโอมครับน้องโอม
สวัสดีครับ
วันนี้ผม
สวัสดีครับผม
และทีมงานนะครับ น้องโอมมาตกปลากันครับ แล้วก็จะทำกับข้าวกินกัน ส่วนวันนี้ เชฟเก่งของเราก็ไม่มานะครับ เชฟเก่งของเราติดภารกิจด่วนครับ ต้องไปต่างจังหวัดนะครับผม แล้วก็ลุงหนวดติดงานนะครับ ตรงนี้ลุงหนวดติดงานยาวเลย ผมก็ไม่รู้จะไปไหนครับ วันนี้ก็เลยมา ตกปลาที่บ้านเฮินต้นหมากครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ว่าจะได้ตัวกันไหมครับ ส่วนวันนี้ผมก็ได้เกียรติครับ รับเชิญแขกรับเชิญที่ทุกคนตามหา แล้วก็ถามหานะครับ ว่าทำไมช่วงนี้หายไปไหนครับ เดี๋ยวเราก็จะให้มาพูดคุยกันนะครับ ว่าวันนี้
ไปตกปลากันดีกว่าค่ะ
เรามาเจอใครครับ ครับ วันนี้ผมก็มี แขกรับเชิญครับที่ทุกคนถามหาครับ วันนี้น้องมด สาวลุยกินแซ่บครับ
สวัสดีค่ะ
แล้วก็น้องเหมียว
สวัสดีค่ะ
น้องมดทักทายหน่อยวันนี้ มีแต่คนถามหา ไปไหนมาทำไมไม่มาออกช่องพี่นานแล้ว
คือช่วงก่อนงานยุ่งแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือไม่สบายด้วย
ใช่ครับน้องมดนะครับสาเหตุที่ไม่มา
ตั้งแต่หลังจากที่ฉีดวัคซีนมาก็รู้สึกว่าแบบ
มีแต่คนถามหาน้องมดทำไมไม่ชวนน้องมดมาเนี่ยครับรู้เหตุผลแล้วครับหนึ่งน้องมดติดงานสองน้องมดไม่สบายนะครับผม
ใช่ค่ะ แล้วก็ฝากติดตามผลงานน้องด้วยนะคะ ในช่องจิ๊กโก๋ฟิซชิ่งค่ะ
ใช่ ครับ แล้วก็ทุกคนที่เป็นแฟนคลับผมก็อย่าลืมติดตามช่องน้องมดด้วยนะครับสาวลุยกินแซ่บครับผมเดี๋ยวมาลุ้นกัน
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวมา
นะครับว่าผมจะได้ปลาไหมวันนี้เหยื่อที่ใช้ครับเป็นเหยื่อสดครับ ใช้เป็นตับครับ แล้วก็กลืนไก่ลองดูครับ หากับข้าวให้น้องมดครับ วันนี้ไม่รู้ว่าจะได้กินหรือเปล่าครับ
ไปอ่ะ
ตัด เห็นบ่อเล็กๆอย่างนี้ก็กินยากเหมือนกันนะครับ ปลามันเริ่ม
อุ้ยน้องปีกลับแล้ว
เคี่ยว
ตัวประมาณใส่บักโลเนี่ยไหนดิ เออ แต่
ที่กินโคตรแรงเลยแต่ของเล็กเกิน อยู่ถ้ามันตะโขบได้ไหมเหรอ
พี่ตั้มหนูรู้แล้วว่าถ้าไม่ได้
มาแล้วครับตัวแรกครับน้องโอมครับ
เห็นเขาครับ
กล่องมันนั่นเหรอพี่
ว้าวมาแล้วกับข้าว มาแล้วครับ10 นาทีครับไม่ถึง่
นี ถึงโยไม่ถึง10 นาที
ได้เลย ไม่ถึง 10 นาทีด้วย
นี่ครับ หลังจากผมสอยมะนาวได้แล้วครับ เบ็ดติดครับเบ็ดติด
ปลาปิ้งนะคะ
นั่นไง
นี่กินแล้วกินแล้วใบบัวใบบัว
ติดใบบัวจริงเอ้
โอ้
ย ในที่สุดก็ได้แล้วครับนี่ไงพี่บอกแล้วใจเย็นๆเดี๋ยวก็ได้เอง
เรื่องผัดเดิมอีก
กลับอีกด้านหนึ่งกลับอีกด้านหนึ่งน้องมดกลับอีกด้านหนึ่ง
เอามันลงเอามันลง
นี่เหรอ
อีกด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งกลับคัน
ว่าหมูไม่เป็นอ่ะ
จะ
กลับคันกลับ
เอาหมูเอานี้ลงเอาตั้งลงครับ
คัน
นี่เหรอ
โอ้ยมันติดเอาแล้วก็หมุน
หมุนยังไงอ่ะ
เอาข้างนี้หมุนเอาข้างนี้ถือจับตรงนี้ เดี๋ยวมันติดนะมันติด มันดึงแรงจนติดเอาลง
แล้วหมุนยังไงพี่
หมุนไปข้างหน้านั่นแหละแต่มันตึงหน่อยหมุน ไม่ดูปลาปลาติดอยู่ปลาติดระวัง
ปลาหรือว่าใบบัวเนี่ย
ปลาติดอยู่ปลาติดอยู่ เนี่ยปลามันพันใบบัวไงเรามาเอาช้า
แล้วทำไงดีน่ะ
ใจเย็นใจเย็น มาเดี๋ยวพี่บอกให้ไหม
ค่ะ
มา มันพันใบบัวมันพันใบบัว ไม่รู้ว่าปลาจะติดอยู่หรือเปล่าเนี่ย
แม่ติก็พี่ตั้มลงบ่อเลยค่ะ
ปลาไม่น่าติดแล้วอ่ะ
วิ่งมาคนแรกนะคะแต่คือ
ปลาไม่น่าติดแล้ว
เหรอ โอ๊ย
ปลาไม่น่าติดแล้ว
โน่นตรงนี้พี่ตรงนี้ไม่ผิดครับ
ไม่ติดจริงเหรอ
โน่นตรงนี้มาแช่กันโน่น
ไม่ติดแล้วอ่ะ
นั่นติดอยู่ติดอยู่ติดอยู่
โอ้ติดอยู่ติดอยู่ติดอยู่
ติดอยู่
แต่มันพันใบบัวตอนนี้ ไม่รู้ว่าพันท่าไหนเนี่ย
หลุดลงน้ำแล้วเด้อ
ลึกโย่
ถือหัวเข่า
ลองจับดูเดี๋ยวพี่ลงให้ดูมา ไม่ต้องดึงเนอะ ไม่รู้ว่าลึกหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวลงให้ลงให้ลงให้
ลึกพี่ลึก
ปลามีอยู่ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ โอ้
วู้
แป๊บนึงนะ ว้าวตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่เหมือนกันนะ
ว้าว
น้องมดหมุนเลยหมุนเลยเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
หมูยังไงเนี่ยเขาเนี่ย
แป๊บนึงนะแป๊บนึงแป๊บนึงอย่าเพิ่งหมุน
หมูไปข้างหน้าใช่ไหมพี่
อย่าเพิ่งหมุนแป๊บนึง
เอาบัวมาเลยพี่เอาบัวมากันเลย
เอาหมุนเลย ไปปิดหน้าลอกก่อน
โอ้โห
นี่เหรอ
ใช่หมุนให้ตึงๆเลย
ครับผม ได้แล้วครับผมได้แล้วครับ
หมุนเลย นี่แหละแล้วก็เอาเบ็ดไปทางนู้นเลยโยกไปเลยโยก
ไอ้ยะ
โอ้ยตัวใหญ่ด้วยเว้ยเอาไปทางนู้นเลยไอ้ยา
ว้าวตัวใหญ่ด้วยอ่ะ วันนี้น้องอมหมางนะคะแต่ว่า
เอ้ ยหมาจริงๆเลย
นี่ทุกคน
เร็วเราหมดได้แล้ว
ว้าว ได้แล้ว
ข้าวของเราครับ
นี่ ว่าสิแล้วเสียจะตักไว้เจ๊
นึกว่าจะไม่ได้ซะแล้ว
เสียจะตักไว้เจ๊
เดี๋ยวกินแห้งจ้ะ ทางนู้นกินดีจริงเว้ย นี่อย่างวะ
นี่ วันนี้เราไม่ได้มาเล่นๆนะคะเรามาเอาปลาค่ะ
ไม่ได้มาเล่นๆนะครับ
เสื้ออะไรครับดูอัดโซเชียลโซเชียล
ได้แล้ว
ดูเสื้อหน่อย
เชื่อ
<laughs> ไม่ได้ติดนิสัยน้องใช่ไหม อยู่ใกล้กันเกินนะคะ
อยู่กับน้องมดใกล้น้องมดเกินครับเดี๋ยวสังเกต
อุ้ยแต่
ตอนนี้กิ
ดูเสื้อ
ตัวนี้ใหญ่กว่าอีกนะคะ
ฟเต็มปากเลยครับ เข้าในท้องเลยครับตอนนี้
ใหญ่ ฮะ
นี่กลืนเลยมันกลืนเลย
มันเข้าในลึกมาก
อ๋อ ตัวใหญ่นะคะ ตัวนี้นี่ค่ะ
เดี๋ยวพี่โอมจะชำแหละครับ
หลังจากตกปลาครับอะไรอะ สองสาวหัวเราะอะไรไม่รู้
ดูซีรีส์
จะพาน้องมดมาเที่ยวดูนี่ครับไอ้อะไรนะ
ไก่
ไก่ไข่ของปาโนดมีหลายอย่างเลยที่นี่เดี๋ยวจะพาน้องมดน้องเหมียวไปเก็บไข่กันเนาะ
อ๋อ
นู่นปาโนดของเราครับ
อันนี้ไข่นี่เอาไปขายหรือว่ายังไงคะ
เอาไปขายครับ
อืม อันนี้
ก็เป็นแผงละ100ครับ
อ๋อ นี่นะคะ
ไข่สดๆแผงละ100
เศรษฐกิจพอเพียงค่ะ
มีทั้งบ่อปลาเนาะมีทั้ง
ค่ะ
เลี้ยงไก่ไม่ธรรมดา
เดี๋ยวตอนนี้คือเราจะเข้าไปในกรงนะคะ แล้วไม่ใช่เข้าไปอยู่กับไก่นะคะ จะไปดูไก่ค่ะ เดี๋ยวเราตามน้องโนตไปเลยค่ะ เปิดประตูกว้างๆนะคะ เพื่อที่จะให้ไก่ออกนะคะ ไข่นี่เก็บเวลาไหนบ้างคะ
ช่วงนี้ครับช่วงเย็นเนี่ยนะครับช่วงนี้เลยก็ได้ครับ
ช่วงเย็นขนาดนี้เลยเหรอ
ค่ำแล้วตัวนี้
ช่วงเย็นนี้
นี่ทุกคน แต่คือ วันหนึ่งนี่ได้เยอะไหมคะ
ประมาณ10 กว่าลูกครับ
อ๋อ
นี่เจอไข่แล้วทุกคน
แต่ลูกนี่ อันนี้ไม่เท่ากันนะคะ อันนี้เรียกว่าอะไรน่ารักแบบคิคุอานุนี่ค่ะ ตอนนี้คือวันนี้เราจะมาเก็บไข่นะคะ แล้วก็จะได้ ทอดไข่กับแกงปลาใช่ไหม
ใช่
ค่ะ แต่ทำไม <laughs> รู้สึกว่าเหมือนน้องนุ่นอาบน้ำมาเลย
ร้อน ร้อน
นี่นะคะ
ครับ
ตัวนู้นไม่มีค่ะ
วันนี้ตกปลาครับน้องโอมได้2ตัวครับน้องอัดได้1ตัว ก็จะพอครับตกแค่พอกินแล้วก็ได้ไข่กี่ฟองนะเมื่อกี้
ไม่ได้นับค่ะแต่เยอะอยู่ค่ะ
เยอะอยู่เนาะไม่ได้นับ แล้วก็เดี๋ยวจะ
น่าจะกินอิ่มเลย
พากันไปทำกับข้าวเมนูอะไรบ้าง
ใช่ค่ะ ทอดไข่กับแกงส้ม
นี่
ปลาดุก
ปลาดุก อุ้ย
ตอนนี้คือเราก็จะได้กินเพิ่มอย่างหนึ่งนะคะ
เดี๋ยว อะไรครับ
ต้นบัวเน่าค่ะ
นี่ครับน้องอัดกำลังเย่อต้นบัวอยู่ครับ เดี๋ยวไปเจอกันตอนทำอาหารอีกทีครับผม
เรามาทักทายพ่อครัวของเราค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่ตั้มของเรานั่นเองนะคะวันนี้มาเป็นพ่อครัวหน้าโหดค่ะ
เชฟ พ่อครัวสายโหดครับผม พ่อครัวหัวป่า
<laughs> ค่ะ นี่ เห็นแต่เคยตกปลานะคะ วันนี้จะเห็นพี่ตั้มทำกับข้าวครั้งแรก
ใช่
ที่น้องรู้จักจริง ๆ ค่ะ
ใช่ใช่
ก็คือ ครั้งแรกจริงๆ
ใช่ใช่ครั้งแรกจริงๆเลยครั้งแรกจริงๆไม่ได้โม้
<laughs> แล้วน้องไม่ได้ล้อเล่นนะคะ นี่วันนี้เราจะมาทำแกงส้มปลาดุกนะคะ
ใช่
แล้วก็นี่ก็จะเป็นเครื่องเคียงของเรานะคะ
ใช่
ก็จะมี
อันนี้ยอดส้มปล่อย
ยอดส้มปล่อยนะคะ แล้วก็
ใบมะกรูด
ใบมะกรูดตะไคร้
มะนาว
มะเขือเทศนะคะ
ใช่
แล้วก็มะพร้าวนี่คือมะนาวนะคะ
มะพร้าวมะพร้าว มาพีดมาพีดเจ้าปลาดุก
ปลาดุก
จากปลามันจะเป็นปลา
นี่หัวหอม
ไอ้ผักหมี่ผักหมี่
ผักหมี่
ผักหมี่
ผักหมี่ก็คือหอมแดงนะคะ
ผักหมี่ หอมแดงอันนี้ข่าหอม
ข่าหอม
ข่าหอม
ก็คือตะไคร้นะคะ
ตะไคร้ ใบมะกรูดก็เรียกเหมือนกันนั่นแหละ
ใบมะกรูด
แต่นี่คือยอดส้มขวาน
ยอดสุฮะ
ยอดส้มปล่อยแต่ภาษาไทยใหญ่จะเรียกยอดส้มขอน
ยอดส้มปล่อย ยอดส้มของนะคะ
ส้มขอนใช่ใช่ครับ
อ๋อ
นี่มะเขือส้มง่ายๆมะเขือเทศมะเขือส้ม
ค่ะ
โอเค
แล้วก็มะพร้าวเนาะ
มะพร้าวมะพร้าว
ค่ะใช่ไหมคะพี่
ใช่ครับ
ใส่อะไรบ้างคะ
ใส่ไอ้ตะไคร้กับข่าก่อนนะครับ
อ๋อ อันนี้ใช้ดับกลิ่นคาวใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม ใส่แค่นี้ก่อน
อืม
แล้วก็น้ำเดือดแล้วก็จะใส่ตัวปลาครับตอนนี้
ใส่ทั้งตัวเลยเหรอคะ
หั่นแล้วใส่ปลาเรียบร้อยแล้วขอใช้มือเด้อ
<laughs> หนูว่าหนูจะไม่ได้กินแล้ว
ขอใช้มือ <laughs> ใส่ปลาเพราะว่าน้ำเดือดแล้ว
นี่ โอ้โหวันนี้มีโอกาสได้กินฝีมือพี่ตั้มค่ะ
จะอร่อยไม่อร่อยไม่รู้เนอะ
เอาทำไมพูดอย่างนั้นล่ะคะ
ก็น้องมดเพิ่งกินครั้งแรกไงก็ต้องบอกก่อนว่าจะอร่อยไม่อร่อยไม่รู้ก็ลองเดี๋ยว
อร่อยแน่นอนค่ะ
ลองชิมดูแล้วกัน น่าจะอร่อยอยู่แหละ
อืม
ระดับนี้แล้ว
<laughs>
<laughs>
ทำไมพี่ตั้มไม่เทเลยล่ะคะ มันมีน้ำใช่ไหมอ๋อ
ไม่นะมันมีน้ำด้วยเผื่อกลัวน้ำคาวมันลงไปมันจะยิ่งคาวกว่าเดิม หม้ออาจจะเล็กๆหน่อยเนอะปลามันเยอะเกิน
นี่ ปลาเยอะนะคะแต่ไม่ใช่ฝีมือพี่ตั้มสักตัวเลยค่ะ
ใช่ <laughs> ฝีมือน้องโอมสองตัว
<laughs> ใช่ค่ะน้องโอม 2ตัวแล้วก็พี่อาจ1ตัวนะคะ
น้องอัด ใช่ แล้วก็จะมี
ตอนนี้ก็พี่อาจก็กลับไปแล้วใช่ไหมพี่
กลับแล้วมีธุระ โอเคเรียบร้อย
ตอนนี้รอให้น้ำเดือดใช่ไหมพี่
ใช่ครับผม
นี่ค่ะ
เดี๋ยวรอน้ำเดือดอีกที
ทุกคนตอนนี้ก็คือพี่ตามก็จะมาใส่เครื่องค่ะ
มันหมดเลย เททีเดียวหมดเลยนะ
ค่ะ
จบข้าว
นี่ น่ากินขึ้นมาทันทีเลยค่ะ ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะก็คือพี่ตามก็ทำกับข้าวเสร็จแล้วนะคะวันนี้วันแรกนะคะที่จะได้กินฝีมือพี่ตามค่ะนั่นก็คือแกงปลาดุกค่ะแล้วก็จะมีไข่เจียวฝีมือพี่ตามค่ะเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายตอนที่พี่ตามอะไรนะ
อะไรนะ
ทอด
ทอด
ทอดทอด
<laughs> ทอดไข่นะคะ
เจียวไข่เจียวไข่
ไม่ใช้ตะหลิวค่ะ
โชว์เทพโชว์เทพ
<laughs> โชว์เทพค่ะ เกือบไม่ได้กินเนื้อไม่ใช่นะคะ
<laughs> โชว์เทพเกือบไม่ได้กินนะ
ค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เรามากินข้าวก่อนนะคะ ตอนนี้ก็คือให้พี่ตั้มชิมฝีมือตัวเองก่อนค่ะ
ให้เกียรติน้องมดนั่นแหละกินก่อน
อ๋อ ให้น้องก่อนเหรอ
ใช่ผู้ชายต้องให้เกียรติผู้หญิง
น้องอมกิน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้พี่ก่อนนะ
ผู้ชายให้เกียรติผู้หญิงเสมอครับ
กินน้ำมันนะคะเพราะว่า
กินน้ำมัน
ปลาจะอร่อยไม่อร่อยต้องชิมที่น้ำนะคะ
ลองดูครับลองดูครั้งแรกครับ กับการเข้าครัวครั้งแรกครับพ่อครัวหัวป่า
อร่อยค่ะ
ป่าปุ๊
ใช่ครับผม
อร่อย อร่อย เชื่อในฝีมือของพี่ๆเขานะคะเพราะว่า
ตักปลาด้วย ตักปลาด้วย
อืม
ปกติเขาก็ทำกับข้าวอยู่แล้วนะคะ
เนื้อปลา
ให้เกียรติเอาคำโตๆเลยให้เกียรติให้เกียรติ
นี่ อ๋อขอบคุณค่ะ
ให้เกียรติครับ
<laughs> ตกใจ
ตกใจ
กินไข่นะคะ เดี๋ยวเราจะลองกินไข่
หลังจากช่วยกันตกปลาแล้วก็เก็บ
นะครับ
ไปเก็บไข่ใช่ค่ะ
ไข่ ช่วยกันทำเสร็จแล้วก็ตอนนี้ก็มาช่วยกันกิน
ใช่
ทีมงาน
แล้วก็กับบรรยากาศได้ยินเสียงอะไรคะ
จิ้งหรีดจิ้งหรีด
จิ้งหรีดนะคะ เราไปส่องจิ้งหรีดไหมคะ
บรรยากาศ ได้เดี๋ยวรอดิรอตรงฝนหนักๆให้น้ำท่วมเราไปเก็บ
อ๋อ
เดี๋ยวพาไปเก็บ
เอาไปทอดกรอบนะคะ
ใช่ใช่ ผ่านไหม
ผ่านค่ะ
ผ่านอยู่ใช่ไหมโอเคถือว่ารอดครับรอด
ผ่านพี่กินสิ
เอาโอมกินอะไรไหม
<laughs>
ลองชิมหน่อยนะครับ
เดี๋ยวน้องโอมชิม
กินคนเดียวแล้วรู้สึกแบบ
ชิมน้ำก่อน
เขินไหมกินคนเดียวรู้สึกเขินใช่ไหม
ใช่เขิน
เดี๋ยวลองชิมฝีมือตัวเองทำก่อน
ได้ครับ
เหมือนเขารอเราคนเดียวอ่ะ
ใช่ใช่
อ๋อทำไม
เดี๋ยวเรา อืม เดี๋ยวเราก็ล่ำลาในบรรยากาศนี้ก็ได้
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราจะให้น้องเหมียวกับ น้องอะไร
น้องโน้ต
น้องโน้ตนะคะจำชื่อไม่เคยได้สักที <laughs> มากินข้าวก่อนนะคะสำหรับทีมนี้นะคะ น้องต้องขอขอบคุณทีมงานจิ๊กโก๋ฟิซชิ่งนะคะ น้องโอมค่ะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือพี่ตั้มนะคะ
ครับ
ครับ
แล้วก็น้องโน้ตนะคะที่เป็นเจ้าของสถานที่ค่ะ ก็ถ้าใครสนใจมาเที่ยวก็ หลังจากที่
หายโควิด
สถานการณ์ดีขึ้นก่อนนะคะ
ใช่ใช่
มาเที่ยวกันได้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็ฝากติดตามผลงานน้องในช่องจิ๊กโก๋ฟิชชิ่งได้นะคะ
ที่โกฟิชชิ่งครับครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์ให้เนาะเดี๋ยวจะขึ้นลิงก์น้องมดไว้ให้ดู
แล้วก็ ค่ะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องต่อไปด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้น้องด้วยค่ะ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
ครับ